ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคให้สัมภาษณ์ถึงโรคนี้ว่าทางกรมควบคุมโรคดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขกรณีโรคฝีดาษลิงนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะเฝ้าระวังคัดกรองผู้เดินทางจากประเทศที่มีการระบาดช่วยให้ตรวจจับกลุ่มเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วขึ้นป้องกันการระบาดในประเทศหลังพบการระบาดในหลายประเทศ
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้และโรคนี้ยังไม่มียาเฉพาะรักษานะครับ
อืม ค่ะ
ต้องรักษาแบบประคับประคองแม้ว่าในประเทศเนี่ยยังไม่มีผู้ติดเชื้อนี้ แล้วก็ไม่เคยเจอโรคนี้มาก่อนก็ตามแต่เราเฝ้าระวังอย่างเต็มที่
ค่ะ
การเฝ้าระวังที่ว่านี้นะคุณสันพรสำหรับประเทศไทยตอนนี้มี2อย่างหนึ่งคือเฝ้าระวังโรคภายในประเทศครับ
ค่ะ อืม
ก็คือคนที่เดินทางเข้าประเทศซึ่งที่ด่านสนามบินเนี่ยอาจจะไม่เห็นอาการเพราะว่าตอนเริ่มต้นอาการอาจจะน้อยหรือว่าไม่มีอาการแต่เมื่อมาถึงประเทศไทยเกิดตุ่มหนองตุ่มน้ำ
ค่ะ อืม
ก็เลยเน้นเฝ้าระวังในประเทศที่มีความเสี่ยงสูงคือประเทศแอฟริกากลางอย่างเช่นไนจีเรียและคองโกแล้วก็ประเทศในยุโรปที่มีการระบาดแล้วก็เช่นอังกฤษสเปนโปรตุเกสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่สนามบินเนี่ยจะมีการคัดกรองอาการในผู้เดินทางมากับเที่ยวบินจากประเทศเหล่านี้ครับ
ค่ะ
จะดูว่ามีแผลอะไรเกิดขึ้นไหม แบบเดินผ่านก็มีนะฮะแล้วก็มีการแจกบัตรเตือนสุขภาพเป็น QR code
อืม ค่ะ
ให้สแกนทุกคนที่เดินทางมาจากประเทศดังกล่าวนี้ครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีการบอกว่าหากมีอาการเช่นมีไข้นะฮะ
อืม
มีตุ่มให้รายงานเข้าระบบแล้วก็รีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ค่ะ
รวมถึงแจ้งประวัติการเดินทางจากประเทศกลุ่มเสี่ยงให้กับเจ้าหน้าที่เขารับทราบด้วย
อื
อันนี้ประการแรก
ม ค่ะ
ประการที่2ครับเฝ้าระวังสถานพยาบาลนะครับโดยหากพบผู้ป่วยที่เข้าข่ายสงสัยคือมีอาการเข้าได้กับโรคแล้วก็มีประวัติการเดินทางจากประเทศที่เสี่ยงที่กำลังมีการระบาดของโรคนี้เนี่ย ให้สถานพยาบาลเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจหาเชื้อซึ่งประเทศไทยสามารถตรวจเชื้อนี้ได้นะคุณสันพร
ค่ะ
แต่ว่ายังทำได้เฉพาะที่ส่วนกลาง
อืม
คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรายงานเข้าระบบการเฝ้าระวังต่อไปครับ
ค่ะและในการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะผู้สื่อข่าวเขาก็ได้ถามคุณหมอว่าเหตุใดเหตุผลอะไรโรคนี้ถึงได้ระบาดในพื้นที่ทวีปยุโรปนะคะ
ครับ
ก็คุณหมอได้บอกว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยมีโรคนี้ประปรายในแอฟริกามานานหลายปีแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีคนไป คือไม่มีคนไปที่ตรงนั้นน่ะเพื่อที่จะนำโรคออกมาจากภูมิภาคดังกล่าวนะคะ
อืม ครับ
ครั้งนี้เนี่ยมีคนไปแล้วก็ได้นำโรคนี้ออกมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปติดเชื้อมาจากประเทศในแอฟริกาแล้วก็บินกลับไป
อืม
นำเชื้อเข้าไปที่ยุโรปไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสเปนโปรตุเกสนะคะแล้วก็ไปสัมผัสใกล้ชิดกันมากกับผู้ที่ติดเชื้อเชื้อมันเลยติดกัน
อืมครับ
ซึ่งมีการติดเชื้อกันในหลายๆกลุ่มเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่ากลุ่มที่มีการระบาดค่อนข้างมากใน100กว่ารายเนี่ยมีหลายคลัสเตอร์เลยที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มชายรักชายแต่จริงๆแล้วเนี่ยแพร่ได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นใครอะไรยังไงถ้าเกิดว่ามันมีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
ครับ
แล้วก็กลุ่มผู้ติดเชื้อที่เจอในแต่ละประเทศในยุโรปเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวข้องกันซึ่งเป็นการนำเชื้อมาจาก ประเทศแถบแอฟริกาซึ่งเมื่อเชื้อนั้นหลุดออกมาจากแอฟริกาเข้ายุโรปแล้วนะคะจากนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดการแพร่ข้ามประเทศในยุโรปกันเองด้วยนะคะคุณหมอก็บอกแบบนั้น
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวถามต่อค่ะว่าจะต้องมีการปลูกฝีเพื่อป้องกันฝีดาษใหม่หรือไม่เหมือนสมัยก่อนนะเนาะคุณหมอบอกว่าก็ยังค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยทั่วโลกยังไม่มีวัคซีนฝีดาษมากขนาดนั้นแล้วเพราะว่าเป็นโรคที่ถูกกวาดล้างไปหมดแล้วค่ะแล้วก็จะมีเพียงบางประเทศนะที่ยังเก็บวัคซีนชนิดนี้ไว้ในประเทศไทยก็ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
กำลังมีการประสานงานหาวัคซีนอยู่ว่ามีประเทศใดที่เก็บไว้บ้างหรือถ้าจะผลิตเพิ่มเนี่ยก็ต้องดูว่ามีบริษัทไหนนะคะที่จะผลิตเพิ่มได้บ้างเพราะคงต้องใช้เชื้อซึ่งเดิมมีแค่2ประเทศที่เก็บไว้ค่ะ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียแต่ก็สามารถจำลองสายพันธุ์ออกมาทำวัคซีนได้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวจริงทั้งนี้เนี่ยคนไทยที่เกิดก่อนปี 2523 จะได้รับการปลูกฝีป้องกันฝีดาษทุกคนแต่ใครที่เกิดหลังจากปี 2523 เนี่ยจะไม่ได้รับวัคซีนนี้ค่ะเพราะว่าฝีดาษนั้นถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว
อืมครับ
ผู้สื่อข่าวถามในเรื่องของความเสี่ยงต่อค่ะว่าความเสี่ยงของการระบาดโรคฝีดาษลิงเนี่ยจะเป็นระดับเดียวกันกับโควิด -19 ไหม
อืม
คุณหมอบอกว่าน่าจะต่างกันค่ะเพราะว่าโควิด -19 เนี่ยแพร่กระจายได้เร็วแต่ แล้วแต่ละสายพันธุ์แต่ส่วนฝีดาษลิงเนี่ยเท่าที่ดูนะคะในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแพร่กระจายได้ค่อนข้างเร็วซึ่งจะต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็ข้อมูลของฝีดาษลิงเพิ่มขึ้น ว่ากลไกในการติดเชื้อนอกจากการอยู่ใกล้ชิดกันแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะทำให้ติดกันต้องติดตามข้อมูลเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยค่ะแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลอยู่น้อยมากแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมีรายงานผู้ติดเชื้อเพียง100รายเท่านั้นนะคะส่วนสายพันธุ์แตกต่างจากที่เคยเจอหรือไม่เนี่ยก็คือต้องติดตามดูก่อนค่ะ
อืม เนี่ยสิ่งที่คนกลัวคือกลัวเหมือนโควิดคือติด
อืม
ระบาดกันเยอะมากนะครับลุกลามกันไปทวีปยุโรปทวีปเอเชียนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คงต้องติดตามความแตกต่างของสายพันธุ์แล้วก็ ความคืบหน้าในแต่ละวันเพราะจะมีข้อมูลออกมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของคุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้สัมภาษณ์ถึงการเฝ้าระวังโรคฝีดาษลิงด้วยนะครับว่าการติดเชื้อโรคฝีดาษลิงในคนสู่คนเนี่ยเกิดจากการสัมผัสแลกเปลี่ยนสารคัดหลั่งนะฮะละอองฝอยน้ำลายรวมถึงเลือดครับดังนั้นกรณีที่มีแผลก็ทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นความคิดว่าส่วนใหญ่จะติดเชื้อในกลุ่มคนรักร่วมเพศจึงไม่ถูกต้องเพราะสามารถติดได้ในทุกคนเพราะเป็นการติดเชื้อในลักษณะใกล้ชิดกันมากครับการติดเชื้อไม่ได้ง่ายเหมือนโควิดคุณหมอว่างี้
อืม ค่ะ
และมีความน่ากังวลน้อยกว่าโรคฝีดาษคนนะครับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับมีการตั้งห้องปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อตรวจหาเชื้อโรคฝีดาษลิงในผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อแล้ว
ค่ะ
หากผู้ที่มีผื่นตุ่มหนองตามร่างกายทางสถานพยาบาลก็สามารถที่จะสวอปเชื้อบริเวณแผลนะฮะ ส่งตรวจด้วยวิธี RT-PCR นี่แหละ
ค่ะ
ได้ที่แลบเลยซึ่งเขามีน้ำยาตรวจเฉพาะและใช้เวลารอผลเหมือนกับการตรวจโควิด
อืม
-19 การตรวจก็มีการคล้ายๆกันการสวอปแล้วก็ด้วยวิธี
อ๋อ ค่ะ
RT-PCR เหมือนกัน
ค่ะ
ระยะเวลาที่รอผลก็เท่ากันเลยก็จะรู้ผลได้ว่าคนนั้นเป็นฝีดาษลิงไหม
อืม